หลายคนอาจจะเคยได้ยินถึงโปรแกรม รีจูรัน Rejuran และสงสัยว่าทำไมมันถึงกลายเป็นที่นิยมในวงการความงามมากขนาดนี้และว่ามันจริงๆมีประโยชน์อะไรบ้างสำหรับผิวของเรา วันนี้เราจะมาเปิดเผย 5 ข้อดีของโปรแกรม รีจูรัน ที่คุณอาจยังไม่รู้และอธิบายว่าทำไม DSK Clinic ถึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับการทำโปรแกรมนี้ โปรแกรม รีจูรัน เทคโนโลยีฟื้นฟูผิวที่เปลี่ยนเกม โปรแกรม รีจูรัน เป็นเทคโนโลยีการดูแลผิวที่ใช้สารสกัดโพลีนิวคลีโอไทด์ PN ซึ่งเป็นชิ้นส่วน DNA บริสุทธิ์จากปลาแซลมอน ซึ่งมีโครงสร้างคล้ายคลึงกับ DNA ของมนุษย์ทำให้ปลอดภัย และสามารถทำงานร่วมกับเซลล์ผิวของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ที่น่าสนใจคือ PN ไม่ได้แค่ช่วยซ่อมแซมผิวแต่ยังช่วยกระตุ้นให้ผิวสร้างองค์ประกอบที่สำคัญขึ้นมาใหม่ด้วยตัวเอง 5 ข้อดีของโปรแกรม รีจูรัน ที่คุณอาจยังไม่รู้ 1. กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน PN ช่วยกระตุ้นเซลล์ไฟโบรบลาสต์ให้ผลิตคอลลาเจนมากขึ้น ทำให้ผิวแน่นกระชับและลดริ้วรอย 2. เพิ่มความกระจ่างใส การปรับปรุงระบบไหลเวียนเลือดช่วยให้เซลล์ผิวได้รับออกซิเจนและสารอาหารเพียงพอทำให้ผิวดูอมชมพูและกระจ่างใส 3. ลดรอยแดงรอยดำ การลดการอักเสบ ช่วยให้รอยสิวแดงจางลงในขณะที่การกระตุ้นการผลัดเซลล์ช่วยให้รอยดำจากสิวจางลง 4. กระชับรูขุมขน การสร้างคอลลาเจนและอิลาสติน ช่วยพยุงโครงสร้างผิวรอบรูขุมขนให้แข็งแรงทำให้รูขุมขนแลดูเล็กลง 5. ผิวอิ่มฟูสุขภาพดี การทำให้ชั้นหนังแท้ และหนังกำพร้าหนาและแข็งแรง ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นและแข็งแรงยิ่งขึ้น ทำไม DSK Clinic ถึงเหมาะสำหรับโปรแกรม รีจูรัน แพทย์ผู้ชำนาญ แพทย์ของ DSK Clinic เข้าใจปัญหาผิวของคุณ และสามารถออกแบบการรักษาแบบ Customize การรักษาแบบ Custom Planning เน้นการประเมินสภาพผิวอย่างละเอียด เพื่อวางแผนการรักษาที่เหมาะสมที่สุด เทคนิคการฉีดที่แม่นยำ แพทย์มีความชำนาญในการเลือกเทคนิคการฉีดที่ถูกต้องเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ตัวยาได้มาตรฐาน DSK Clinic ใช้โปรแกรม รีจูรัน ที่เป็นผลิตภัณฑ์ได้มาตรฐานนำเข้าอย่างถูกต้อง ประเมินผิวโดยคุณหมอ คุณจะได้รับการประเมินสภาพผิวและคำแนะนำแบบตรงจุดจากแพทย์ คำถามที่น่าสนใจ หลายคนอาจจะสงสัยว่าโปรแกรม รีจูรัน เหมาะกับผิวประเภทใดบ้าง และว่ามันจะใช้เวลาเท่าใดในการเห็นผลลัพธ์คำตอบคือโปรแกรมนี้เหมาะกับทุกประเภทของผิวแต่ผลลัพธ์อาจแตกต่างกันไปตามสภาพผิว และความถี่ในการรักษาทั้งนี้ DSK Clinic พร้อมที่จะให้คำปรึกษาและวางแผนการรักษาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณ